ดวงเด่นนะ ดวงเด่นประจำเดือนมีนาคมของชาวราศีพฤษภมีอะไรกันบ้างนะคะเบื้องต้นเช่นเคยเลยแม่หมอขอเช็คพลังงานในตัวของพวกคุณก่อนนะว่าพลังงานในตัวของพวกคุณเนี่ยเอ่อเป็นอย่างไรกันบ้างนะอาจจะเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นแล้วนะคะหรือว่าพลังงานที่อาจจะมีแนวโน้มเป็นในส่วนของเดือนมีนาคมนี้ก็เป็นไปได้ค่ะมา เออแม่หมอแค่รู้สึกว่าคุณจะมีเซนส์สื่อมีพลังงานอะไรก็ตามที่มันชัดเจนและแม่นยำมากขึ้นนะชาวราศีพฤษภ แม่หมอแค่รู้สึกว่าคุณจะมีพลังงานที่มันมีจุดที่แบบอัดแน่นมากขึ้นน่ะคือคุณจะรู้เลยว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำหรือคุณจะรู้ชัดเจนเลยว่าเฮ้ยเรื่องอะไรเราควรลุยหรือว่าเราควรถอยอะเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภแม่หมอมองว่าเซนส์มาดีแล้วแม่หมอแค่รู้สึกว่าคุณอาจจะต้องเชื่อเซนส์เชื่อสื่อเชื่อลางสังหรณ์หรือว่าคุณอาจจะต้องแบบฟังเสียงในหัวของตัวเองมากขึ้นนะว่าแบบเอ้ยเสียงเรามันเตือนอะไรแม่หมอแค่แค่รู้สึกว่าตัวคุณเองก่อนเข้าเดือนมีนาคุณน่าจะไปมูอะไรกันมาอาจจะเป็นมูแบบ ทำไมแม่หมอแค่รู้สึกคุณอาจจะมูแบบมูแบบองค์พญานาคหรือว่ามูอะไรที่มันดูเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในที่ชื้นน่ะในถ้ำในเขาติดแม่น้ำเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าแบบคุณเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่งไปขอพรก่อนเข้าเดือนมีนาท่านคุ้มครองอ่ะคุณก็เลยมีเซนส์ดีหรือว่าคุณอาจจะมีอะไรที่มันเป็นตัวปลาที่แบบ ทำให้พลังงานของคุณอ่ะมันมันมีจุดที่แบบทำไมมันดูดวงแข็งมากขึ้นละกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงเด่นดวงปังดวงดีนะ <laughs> ประจำเดือนมีนาคมของพวกคุณมีอะไรบ้างนะคะชาวราศีพฤษภนะเรามาเริ่มที่การงานก่อนนะคะโอ้ ต้องทุ่มเทเยอะมากเลยอ่ะ ห้าเหรียญสี่สี่ไม้เท้าแล้วก็เจ็ด ไม้เท้า แม่หมอรู้สึกว่าคุณทีมขาดอ่ะคนขาดอ่ะในทีมอ่ะหรือถ้าคนไม่ขาดคนก็ไม่ทำงานอ่ะ มันเหมือนกับว่าคุณต้องนั่งประคองทุกอย่างเลยในเดือนมีนาคมอ่ะประคองทีมประคอง ประคองให้มันเดินหน้าได้อ่ะแต่ถามว่าโชคดีตรงที่ว่าไอ้พวกปัญหาอุปสรรคต่างๆอ่ะ มันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรที่มันยากเกินจัดการแต่มันเยอะ เพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกว่าแบบแต่ละวันตื่นมาจะร้องเฮ้อแบบ ต้องเจออีกแล้วเฮ้ยทำไม ทำไมเจ้านายไม่ไม่จัดระเบียบคนให้มันดีกว่านี้หรือว่าทำไมคุณรู้สึกว่า <laughs> ทำไมเขาไม่รีบรีคูดคนหรือว่าคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยที่แบบคนไม่ยอมทำงานนะเหมือนตอนนี้ แม่หมอแค่รู้สึกว่าไอ้ตอนเดือนมีนาคมอะนะคุณอาจจะรู้สึกเซ็งกับเรื่องของระบบการจัดการในองค์กรในทีมคือเซ็งทุกอย่างอะแต่ถามว่ามันเป็นความเซ็งที่คุณก็ทำอะไรไม่ได้คุณทำได้เพียงแค่ว่าแบบคุณต้องทำทุกอย่างให้มันให้มันได้เยอะที่สุดอะได้ดีที่สุดอะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องทำแบบ ทำงานนอกเหนือหน้าที่เยอะมากอะเพราะว่าแม่หมอแค่รู้สึกว่าถ้าคุณไม่ทำก็คนอื่นก็ไม่ทำอะแล้วแม่หมอแค่รู้สึกว่าเหมือนองค์กรไม่ค่อย support หรือว่าทีมไม่ค่อย support ในสิ่งที่แบบ สิ่งจำเป็นอะมันเลยทำให้เหมือนแบบคุณขาดแคลนทรัพยากรสำคัญ เพื่อทำให้งานมันสำเร็จเร็วขึ้นงานมันคล่องตัวมากขึ้นอะทุกอย่างมันดูอึดอัดไปหมดเลยอะเดือนมีนาแบบอึดอัดมากอะแม่หมอก็แค่ เอ่อแค่มองเห็นว่า เออมาไพ่มันขึ้น Queen of Swords Hierophant แล้วก็ Ten of Cups แต่แม่หมอก็มั่นใจว่าคุณจะทำได้คือจริงๆอะถ้ายังไม่เปิดไพ่เนี้ยแม่หมอรู้สึกว่าคุณทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าคุณดวงแข็ง แล้วก็คุณหน้าไพ่อันเนี้ยมันเป็นหน้าไพ่บ่งบอกว่าอย่างไรคุณก็มีศักยภาพสูงอะแต่หน้าไพ่สามใบเนี้ยมันเป็นตัว reconfirm ว่าเอออย่างไรคุณเป็นระดับ Queen of Swords อะถ้าคุณ on process ตามแผนที่คุณวางไว้อะหรือแบบคุณมองว่ามันควรทำอะไรมันก็จะทำออกมาได้ดีอะแล้ว Hierophant อะแล้วก็ขึ้นในส่วนของสิบถ้วยอะคืออย่างไรคุณก็ทำมันได้สำเร็จแล้วมันเป็นแต่ว่าความน้อยเนื้อต่ำใจนะ มันเป็นความสำเร็จที่แบบ เป็น เค พี ไอ รวมอะคือแบบเย่สำเร็จโปรเจกต์นี้สำเร็จแต่ว่าเขาไม่ได้มองรายละเอียดปลีกย่อยว่าตกลงใครเป็นคนทำใครเป็น main อะแต่กลับกลายเป็นว่ามันสำเร็จเพราะทุกคนร่วมมือกันแต่จริงๆแล้วไม่มีใครร่วมมือเลย มีแต่คุณนะทำให้มันสำเร็จอะแต่มันกลับกลายเป็นว่าเออมันกลายเป็นแบบเฮ้ เย่ในองค์รวมอะ คนไม่ทำก็ได้น่ามันเซ็งตรงนี้แหละ แต่เอาเป็นว่าถ้าเรามองแค่ว่าแบบเออผลลัพธ์ปลายทางเป็นยังไงอะยังไงเดือนมีนาคมสิ่งที่คุณทำมันก็สำเร็จแน่นอนแหละนะคะ เอ๊ะทำไมอันนี้อาจจะเป็น บาง บางท่านนะ แม่หมอแค่รู้สึกว่าแบบหนึ่งเลยตัวละครเก่าๆที่แบบเคยเป็นปัญหาที่มันหายไปพักหนึ่งอะมีนาจะกลับมาสร้างประเด็นอีกครั้งหนึ่งนะ หรือมันอาจจะหมายถึงว่าแบบคนดีๆอะคนดีๆกำลังจะหายไปจากทีมก็เป็นไปได้ ก็ต้องมาลุ้นว่าในแต่ละคนน่ะคุณจะเจอแบบคนไม่ดีคน toxic เข้ามาทำงานใกล้ชิดกันในเดือนมีนา หรือว่าคนที่คุณสนิทใจด้วย หรือว่าคนที่คุณรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจ มันอาจจะมีจุดที่จำเป็นต้องห่างหรือเขาหายไปในเดือนมีนานะคะก็ต้องมาลุ้นกันแต่แม่หมอถ้ารู้สึกว่า แค่อ่านไพ่เปิดไพ่มาเนี่ย มันก็ไม่มีดวงบริวารอุปถัมภ์มาอยู่แล้ว มันไม่ใช่บริวารอุปถัมภ์หรอก องค์กรก็ไม่อุปถัมภ์อะไรก็ไม่เกื้อหนุนไม่สนับสนุนคุณเลย เพราะฉะนั้นก็ใช้คำว่า ชาวราศีพฤษภเดือนมีนาก็ค่อนข้างที่จะกระต่ายขาเดียวพอสมควรนะ แต่ก็เก่งอยู่แล้ว แต่มันก็เป็นความเก่งที่เหนื่อยอะเหนื่อยแน่นอนอะอืมหน้าไพ่บอก The Star หน้าไพ่บอก Five of Wands อะมันเหมือนเป็นการทำงานแบบทำไปแก้ไปอะคือแม้ว่าหน้าไพ่บอกว่าคุณความสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นอะเป็นเพราะคุณวางแผนได้ดีใช่ไหมล่ะแต่ว่าในระหว่างทางอะมันแม้ว่ามันจะมีแผนที่คุณวางไว้ได้ดีอะแต่ว่าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทไงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีจุดที่แบบ ทำไปแก้ไปทำไปแก้ไปคือมันมีจุดตัวละครอื่นๆที่เข้ามาทำให้แผนที่คุณวางอะมันบิดเบี้ยวมันเลยทำให้คุณต้องเหนื่อยในการที่แบบต้องมานั่งตีกับคนแล้วก็ต้องมานั่งมานั่งแก้ในสิ่งที่ฉันบอกปากเปียกปากแฉะแล้วว่าอย่าทำแบบนั้นทำแบบนี้สิแต่คนมันยังไปทำอะมันเลยทำให้แบบมันมีเรื่องของการทั้งตบตีทั้งวิวาทการทะเลาะกันหยุมหัวแล้วก็ต้องมานั่งปากเปียกปากแฉะในเรื่องของการ settle ระบบหรือว่าปากเปียกปากแฉะในเรื่องของการพยายามให้งานมันมันเข้าระบบอะแม่หมอมองว่าองค์กรมีปัญหาเรื่องคน มีปัญหาเรื่องคนทุกคนเลย ทุกคนในองค์กรคุณเป็นปัญหาคุณไม่ได้เป็นปัญหาหรือคุณอาจจะกำลังยืนอยู่ผิดองค์กรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ถามว่าแต่ถามว่าถ้าแม่หมอดูในภาพรวมตรงนี้เนี่ยสมมุติสมมตินะถ้าคุณกำลังมองว่าแม่หมอแล้วถ้าแบบหนูกำลังมองหางานใหม่อะมันจะมีเปอร์เซ็นต์สูงไหมการได้งานใหม่แม่หมอก็ต้องตอบว่าดูก้ำๆกึ่งๆละกันดูเหมือนว่าถึงไปเจอการสัมภาษณ์งานถึงเขาจะเหมือนชอบเราแต่สุดท้ายเราอาจจะมีในเรื่องของแบบ มาตรฐานเอ่อ standard ที่มันสูงเกินไปเขาจ้างไม่ไหวหรือว่าบางทีเขาก็มากดเงินเดือนเรามากไปคือมันยังไม่ได้มีจุดคลิกอะ ที่คุณจะรู้สึกว่าคุณจะย้ายอะเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะเลือกที่อยู่ที่นี่ก่อนหรือว่ามันยังไม่มีทางเลือกอะไรที่เราจะมีจุดที่ย้ายงานเด่นนะแล้วแม่หมอแค่รู้สึกว่าในเดือนมีนาเนี่ยชาวราศีพฤษภอาจจะต้องปะทะเยอะนะ ปะทะเยอะมีเรื่องปะทะมีเรื่องขัดแย้งมีเรื่องโต้แย้งค่อนข้างเยอะคิดว่าน่าจะเครียดพอสมควรแหละแต่โดยสรุปแล้วผลลัพธ์มันก็ออกมาดีแต่แค่มันรู้สึกว่ามันเหนื่อยลากเลือดอะที่เราต้องลากต้องแบกทุกอย่างอะแล้วมันเหมือนว่าคนคุณทำงานกับคนที่เหมือนแบบตรรกะเพี้ยนเหมือนเขาเอาสมองเก็บไว้ที่บ้านอะแล้วเขาก็เอาสมองกลวงๆมาทำงานอะมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณพูดอะไรไปแล้วเขาไม่เก็ตอะเมื่อเขาไม่เก็ตเขาก็ไปทำอะไรไม่รู้แล้วเขาก็อยู่ดีๆก็มาแบบโต้แย้งแบบแบบไร้สติอะคุณก็รู้สึกเหนื่อยเข้าไปอีกที่เราต้องพูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆหรือคุณจะต้องเหนื่อยเข้าไปอีกที่ต้องตบทุกอย่างให้เข้าที่ยิ่งถ้ามีการประชุมนะคุณจะเหนื่อยมากเพราะคุณจะรู้สึกว่า agenda agenda set มาไม่เคยได้คุยตาม agenda เลยคุณจะยิ่งรู้สึกเซ็งเข้าไปใหญ่เมื่อจบประชุมเสร็จมันไม่เกิดข้อสรุปอะไรเลยอะ เหมือนกับว่าทุกการประชุมมันเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลยอะแต่แม่หมอเชื่อว่าเดี๋ยวถ้ามันมีไทม์ไลน์อะไรมี deadline อะไรหรือว่าเมื่อจุดหนึ่งที่มันถูกถูกกดดันจริงๆอะเดี๋ยวทุกคนก็กระตือรือร้นกันเองอะตอนนั้นคุณก็จะเห็นเลยรู้สึกว่าแบบถ้าเราทำดีๆกันตั้งแต่แรกอะเราก็ไม่ต้องมานั่งเหนื่อยตอนช่วงเวลาสุดท้ายหรอกแต่ทำยังไงได้อะมันก็ปากเปียกปากแฉะพอสมควรนะก็ตั้งรับกันนิดนึงนะคะ จะนอนหลับกันไหมเนี่ยไมเกรนขึ้นภูมิแพ้ขึ้นแน่นอนเดี๋ยวค่อยเปิดไพ่สุขภาพนะ ถ้ามามองเรื่องของท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวฟรีแลนซ์อาชีพเสริมต่างๆเป็นยังไงโอ้โอ้ ดีเลยท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาชีพเสริมฟรีแลนซ์น่ะออเดอร์ล้นได้งานจุกๆเลยท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวอ่าท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวฟรีแลนซ์นะคะอาชีพเสริมเนี่ยการเงินดีจะได้ดีลค่อนข้างดีหรือว่าจะได้ continue project นะคะดีดีดีการเรียนการศึกษาเป็นไงบ้าง ติวกับเพื่อนหน่อย ใครที่กำลังเรียนอยู่ไม่ว่าจะเป็นปตรีปโทปเอกนะติวกับเพื่อนหน่อยหรือว่าเข้าหาอาจารย์ที่ปรึกษาหน่อยแม่หมอรู้สึกว่าการทำอะไรเป็นทีมเนี่ยจะค่อนข้างดีหรือว่าการขอคำปรึกษากับอาจารย์กับผู้ใหญ่กับรุ่นพี่เนี่ยจะค่อนข้างเอ่อได้แนวทางที่ดีทำให้สิ่งที่คุณกำลังโฟกัสอยู่เนี่ยมันดูมีจุดเคลื่อนตัวมีจุดคล่องตัวหรือว่าถ้าคุณจะนำเสนอเอ่อโปรเจกต์หรือว่ามีเรื่องของการแบบสอบปากปากเปล่าหรือว่ามีเรื่องของการแบบเสนอทุนวิจัยเสนองานวิจัยหรือว่าส่งผลงานตีพิมพ์ยังไงก็มีแนวโน้มสำเร็จนะคะมีแนวโน้มสำเร็จมากการเงินเดือนนี้เป็นไงบ้างโอ้การเงินเดือนนี้ค่อนข้างดีเลยล่ะนะเหมือนกับว่าคุณจะได้เงินก้อนจากสิ่งที่คุณหวังและรอคอยนะเพราะฉะนั้นถ้าใครหวังรอคอยเงินก้อนอะไรที่ไม่ใช่โชคลาภมาได้แน่ๆเงินกู้เอยหรือว่าเงินอะไรจากที่มันมีแหล่งที่มาที่ไปได้แน่ๆค้าขายนี้ได้แน่ๆเลยหรืออาจจะรอเงินจากใครอ่ะเอาง่ายๆหวังอะไรการเงินในเดือนนี้และรู้แหล่งที่มามีสิทธิ์ได้สูงค่ะไม่ใช่โชคลาภนะคะ แต่รู้สึกว่าเงินได้มามันก็ออกทันทีมันมีเรื่องให้ออกอ่ะส่วนใครมีบุตรหลานนะมีบุตรนะมีลูกนะหรือมีหลานที่ต้องเลี้ยงเงินออกเยอะมากเลยไม่มันมันจะเป็นอะไรแบบอยู่ดีๆเดี๋ยวต้องมีเรียนพิเศษเพิ่มเติมอยู่ดีๆเดี๋ยวต้องมีกิจกรรมที่มันจะต้องเพิ่มเติมอ่ะส่วนคนที่มีสัตว์เลี้ยงนะสัตว์เลี้ยงไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่คุณอยู่ดีแบบไปเจอของที่น่าสนใจ F F ฉ่ำเลย F ของเล่น F ของเสริม F F ฉ่ำเลยคือเสียเงินฉ่ำๆอ่ะหรือบางคนอยู่ดีๆซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรช้อปปิ้งฉ่ำเลยค่าเงินมันจะออกนะมันจะออกไปจากความต้องการส่วนบุคคลมากกว่านะฮะสุขภาพแบบ ว่าแล้วยังไงมันก็ต้องมีพวกภูมิแพ้ความเครียดไมเกรนมีเรื่องความวิตกกังวลความคิดมากอยู่แล้วอ่ะคือด้วยจากการที่เราอ่านหน้าไพ่อ่ะเนี่ยโดยเฉพาะท่านที่ทำงานประจำนะอย่างไงมันก็เครียดส่วนท่านที่ทำธุรกิจอาชีพเสริมฟรีแลนซ์เนี่ยแม้ว่าดวงจะดีแต่ว่าอย่างไงมันก็ต้องมีเรื่องให้ต้องคิดอ่ะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า overall เนี่ยท่านที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยในเดือนมีนาคมเนี่ยอาจจะมีเรื่องของไมเกรนความเครียดแล้วแล้วเราจะรู้สึกว่าเราแพ้อะไรง่ายด้วยนะผดผื่นขึ้นสิวอักเสบขึ้นอะไรเยอะแยะอยู่ดีก็ผมร่วงอ่ะมันมีปัญหาเหมือนคนฮอร์โมนแปรปรวนอ่ะอยู่ดีๆก็นอนร้องไห้หรืออยู่ดีก็หัวเราะคือมันมีจุดที่แบบอารมณ์สวิงมากๆเลยนะคะ อุบัติเหตุมีอะไรน่าสนใจไหม ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีนะแต่ว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของแบบการเอี้ยวตัวอะไรที่มันอาจจะแบบผิดท่าผิดทางอาจจะมีแค่เคล็ดขัดยอกเฉยๆนะคะความรักความสัมพันธ์ล่ะมีอะไรบ้างคนมีคู่ คนมีคู่แม่หมอมองว่ามันมันเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องที่ต้องแบบ ฮึบกันไว้หน่อยคือหมายถึงว่ามันอาจจะมีสิ่งที่คุณทำอะไรไม่เข้าตาคนรักคนรักทำอะไรไม่เข้าตาคุณเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่ามันต้องฮึบอะมันต้องแบบอ่ะ ช่างมันไม่เป็นไรมันมีจุดที่เราต้องมองอะไรใหม่ๆหรือมีจุดที่เราต้องทำความเข้าใจคนรักของเราเองอะเหมือนเราต้องพยายามกดด้านมืดของเราไม่ให้แบบแบบพลุสวาทขึ้นมาหรือไม่ให้แบบ แบบ จะจะพูดอะไรสักอย่างที่เรารู้สึกว่าเออถ้าพูดแล้วมันต้องเป็นประเด็นแน่ๆอาจจะมีจุดฮึบเยอะหน่อยนะคะแต่ก็ไม่น่ามีอะไรที่น่ากังวลใจคนโสดอะโอ้โหน่า โสดต่อโอ้หน้าไพ่ Hermit High Priestess หน้าไพ่สี่ถ้วยโสดต่อโสดต่อไปโสดต่อไปยาวๆเลยเนี่ยก็ไม่มีอะไรเด่นแต่ถามว่า สำหรับใครที่เพิ่งตกมาอยู่ในกล่องสุ่มโสด <laughs> ก็คือหมายถึงว่าเพิ่งเลิกกับใครมาคุณก็อาจจะเป็นช่วงของเวลาที่นึกถึงเขาบ่อยมาก หรือฝันถึงเขาบ่อยมากก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เดือนมีนาเนี่ยนะถ้าคุณมีนัดไปเที่ยวกันเนี่ยถ้าไม่ถูกเทกลางทางก็ทะเลาะกันฉ่ำเลยหรือมันจะมีประเด็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับกับการเดินทางกับยานยนต์น่ะหรือกับกับแค่ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆมันก็ทะเลาะกันแล้วอะกินข้าวร้านใหม่ทะเลาะกันแล้วไปเดินห้างทะเลาะกันแล้วไปคาเฟ่ทะเลาะกันแล้วไปต่างจังหวัดทะเลาะกันแล้วอะไรก็ตามที่มันดูเป็น movement ทะเลาะกันแล้วเพราะฉะนั้นก็เน้นอยู่บ้านอยู่กับที่จะถามว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมันดูเหมือนว่าพวกคุณนิสัยมันไม่เข้ากันเลยอะเพราะฉะนั้นก็ไปพิจารณาตามหลังแล้วกันนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่ถามว่า แม่หมอแค่รู้สึกว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ยก็ก็คงต้องเหนื่อยในในเรื่องของคนเป็นหลักแหละโดยเฉพาะท่านที่ทำงานประจำนะส่วนท่านที่ทำธุรกิจอาชีพเสริมแม่หมอมองว่ากลางๆส่วนท่านที่เรียนอยู่แม่หมอมองว่าดวงบริวารส่งเสริมดีเลยแหละแต่ว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยแม่หมอแค่รู้สึกว่าระมัดระวังการใช้เงินนิดนึงรู้สึกว่าเปย์ฉ่ำพอสมควรนะฮะโชคลาภไม่เด่นนะฮะส่วนในเรื่องของ การมูอย่างที่แม่หมอบอกแม่หมอรู้สึกว่าคุณมีเหตุกับองค์พญานาคหรือว่าคุณมีการเหมือนคุณมีดวงสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในถ้ำที่อยู่ในถ้ำที่อยู่ในที่ชื้นอยู่ตามแหล่งน้ำอ่ะก็ลองนึกให้หน่อยว่ามันน่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประมาณไหนหรือคุณบูชาอะไรอยู่หรือว่าคุณอาจจะเกิดในจังหวัดที่ติดแม่น้ำติดแหล่งน้ำหรือว่าอาจจะอยู่ในโซนภูเขาที่มันมีที่ชื้นติดป่าก็ได้นะคะซึ่งก็อาจจะนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดที่คุณอยู่ก็เป็นไปได้ค่ะเพราะหน้าไพ่ค่อนข้างเต็มไปด้วยธาตุน้ำอะธาตุน้ำธาตุลมอะเพราะฉะนั้นมันมีความชื้นๆอยู่พอสมควรก็คิดว่าแต่องค์พญานาคน่าจะเด่นแหละนะก็ หลังจากฟังคำทำนายแล้วชาวราศีพฤษภลองมาคุยกันนะคะว่ารู้สึกอย่างไงแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเราจะไปยุบหนอพองหนออย่างไรโดยเฉพาะท่านที่ทำงานประจำนะคะโอเควันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ